สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เชฟมดนะคะ จะมาบอกวิธีการละลายช็อกโกแลตเพื่อนำไปตกแต่งหน้าขนมค่ะ หรือทำช็อกโกแลต decoration แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เพราะช็อกโกแลตนะคะ วิธีการละลายเนี่ยที่มดเคยได้บอกไปนะคะ วิธีการละลายเนี่ยทำละลายเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะคะ ทุกคนที่การทำช็อกโกแลตตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือเป็นช็อกโกแลตที่นำไปสอดไส้แบบนี้ค่ะทุกคน ที่ไม่เหมือนกันเลยก็คือการทำ tempering ค่ะ การทำ tempering สำคัญยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบค่ะ วิธีการทำ tempering ของช็อกโกแลตนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยต้องการให้ช็อกโกแลตเนี่ยเขามีความเงาขึ้นมานั่นเองค่ะ เวลาที่เราทำของตกแต่งนะคะ หรือแม้กระทั่งเราทำช็อกโกแลตลักษณะแบบนี้ค่ะ ที่เรานำไปสอดไส้ หรือทำเพื่อที่จะให้เกิดรสชาติที่ดีของช็อกโกแลตต่างๆเนี่ยนะคะ วิธีการนี้ค่ะจะทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยสวยแล้วก็เงานะคะ เคาะออกมาจากพิมพ์นะคะ หรือแม้กระทั่งการทำ decorate เนี่ยก็จะเกิดอุณหภูมิที่เหมาะสมทำให้ทำช็อกโกแลตสำหรับตกแต่งเนี่ยทำได้ง่ายนั่นเองค่ะทุกคน ใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่เคยลองทำช็อกโกแลตตกแต่ง หรือเคยลองทำช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ที่ต้องเคาะใส่พิมพ์แบบนี้ เคยเป็นไหมคะ เอาช็อกโกแลตไม่ออกจากพิมพ์ หรือบางทีนะคะทำไปแล้วเนี่ยช็อกโกแลตก็เกิดเป็นด่างๆแบบนี้ค่ะ ไม่สวยเลยใช่ไหม เหตุการณ์แบบนี้นะคะที่เกิดขึ้นเพราะเราอะค่ะไม่ได้ทำ tempering ช็อกโกแลตนั่นเองก็คือการทำอุณหภูมิ วิธีการทำอุณหภูมิของช็อกโกแลตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น milk chocolate white chocolate หรือ dark chocolate เนี่ยมีวิธีการเดียวกันก็คือ เมื่อเรานำช็อกโกแลตไปตุ๋นแล้วนะคะ อุณหภูมิเนี่ยไม่ควรนะคะ ไม่ควรเกิน 50 องศาเซลเซียสนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เขาจะนำช็อกโกแลตเนี่ยลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ก็คือการนำช็อกโกแลตไปผัดบนโต๊ะเพื่อนๆเคยเห็นใช่ไหมคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ บางคนเนี่ยไม่มีโต๊ะจะทำยังไงดีนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เชฟมดเคยทำนะคะ แล้วก็ใช้ได้ผลเหมือนกันเลยก็คือ การนำช็อกโกแลตค่ะ ที่อยู่ในภาชนะใบเดิมเนี่ยไป หล่อนะคะ คือไปหล่อในน้ำนะคะ ที่มีอุณหภูมิค่อนข้างเย็นนั่นเอง วิธีที่มดทำก็คือ มดจะให้น้ำที่มดนำมาทำเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 5 องศาค่ะทุกคน หรือประมาณ 1 องศาคือน้ำเย็นจัดเลย หลังจากนั้นค่ะมดก็ คนนะคะช็อกโกแลตไปเรื่อยๆช็อกโกแลตที่ละลายนะคนไปเรื่อยๆค่ะทุกคนจนอุณหภูมิเขา drop ลงไปนะคะ drop ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวมดจะมาบอกว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ อุณหภูมิมันไม่เท่ากัน แต่เดี๋ยวก่อนบอกวิธี หลังจากนั้นพออุณหภูมิ drop ลงไปตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะนำเขาค่ะ ไปกลับไปทำความร้อนอีกครั้งหนึ่งทุกคน กลับไปทำความร้อนแบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือนำไปตุ๋นเขาใหม่ แต่ในขั้นตอนนี้เราจะต้องคุมอุณหภูมิให้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะคะจำเป็นมากๆในการทำช็อกโกแลตประเภทนี้ทุกคน หลังจากนั้นค่ะ พอเราได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำช็อกโกแลตตัวนี้ที่เราทำ tempering แล้วนะคะ ไปใช้งานได้หลากหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ decorate นะคะ หรือจะทำช็อกโกแลตสอดไส้แบบนี้ค่ะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาถึงอุณหภูมิของแต่ละประเภทกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาพูดถึงตัวแรกกันก่อนนะคะ เป็นตัวดาร์กช็อกโกแลตนั่นเอง ขั้นตอนการละลายเมื่อกี้เราพูดไปแล้วคือการทำ tempering ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นดาร์กช็อกโกแลตเราจะต้องละลายอยู่ที่อุณหภูมิ 46-49 องศาเซลเซียสค่ะ หลังจากนั้นเราไป cooling ใช่ไหมคะ อยู่ที่ 27-29 องศาเซลเซียส จากนั้นค่ะให้ความร้อนอีกครั้งหนึ่ง heat กลับขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียสค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ได้เลย ทีนี้นะคะ มาถึง milk chocolate กันบ้าง เราก็จะละลายนะคะอยู่ที่ 43-46 องศาเซลเซียสค่ะ จริงๆนะคะ ตัว milk choc และ white chocolate เนี่ยมีอุณหภูมิที่เท่ากันนั่นเองนะคะ 43-46 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นนะคะทำให้เย็นนะคะ โดยการที่อุณหภูมิจะต้องอยู่ที่ 26-28 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นค่ะ ไป heat กลับอีกครั้งหนึ่งนะคะทำความร้อนอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ 30-31 องศาเซลเซียส แต่ white choc บางตัวนะคะ อาจจะอยู่ที่อุณหภูมิ 29-30 ค่ะในตอนการใช้งานนั่นเองทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอุณหภูมินะคะ ที่สัมพันธ์กันในการทำช็อกโกแลตให้เกิดความเงางามนะคะ ทุกคนให้สวยนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองนะคะของการตกแต่งนั่นเองนะคะ ก็คือการทำให้เงานั่นเองทุกคน จริงๆแล้วนะคะ การทำ tempering ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นการทำที่ต้องอาศัยความชำนาญนะคะ แล้วก็การที่เราเนี่ยจะต้องฝึกความเชี่ยวชาญบ่อยๆ นั่นเอง ถามว่าในขั้นตอนแรกถ้าเชฟมดอยากจะแนะนำนะคะ ในการทำช็อกโกแลตตกแต่งเนี่ยให้เพื่อนๆสามารถซื้อช็อกโกแลตประเภท compound หรือ coating นะคะ มาทำได้นะคะ ทีนี้ถามว่าช็อกโกแลต compound หรือ coating เนี่ยจำเป็นต้องทำ tempering ไหมยังไงนะคะ ก็ต้องทำ tempering ค่ะ แต่อุณหภูมิเนี่ยเขาจะสามารถสูงได้กว่าช็อกโกแลต พวกที่เป็น couverture นะคะ ได้มากกว่าเล็กน้อยค่ะทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วย ถ้าเราไม่ทำ tempering สิ่งที่จะตามมาก็คือจะเกิดรอยด่างๆนะคะ ไม่เงาไม่สวยนั่นเอง หรือถ้าช็อกโกแลตร้อนเกินไป เมื่อเราไม่ได้ทำ tempering นะคะ ช็อกโกแลตเนี่ยก็จะขึ้นรูปไม่ได้ค่ะทุกคน การขึ้นรูปไม่ได้ก็คือเขาไม่สามารถนำมาตกแต่งหรือมาทำขนมให้เกิดความสวยงามได้นั่นเองค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นวิธีการละลายช็อกโกแลตที่นำไปใช้ตกแต่งหน้าขนมนะคะ หรือไปทำช็อกโกแลตสอดไส้ประเภทต่างๆ นั่นเองค่ะ ใครที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับความรู้การทำเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ธุรกิจประเภทเบเกอรี่เนี่ยก็ติดตามเชฟมดสอนเบเกอรี่สร้างธุรกิจขนมได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดหัวใจให้มดด้วยนะคะ กดติดตามให้มดด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ